ลุงเชาว์มาแล้วจ้า ไม่เอียงเอย คุยบ้านเมืองเข้าใจ
ฟ้าใหม่ในร่มไม้เก่า ดร.อ้อ-การดี นวัตกรหญิงแห่ง ปชป. สู่สมรภูมิชิงนายก 69 วิสัยทัศน์เทคจะพลิกโฉมไทย หรือเป็นเพียงกลยุทธ์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่รักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้ง พร้อมกับประเด็นร้อนที่ชวนให้เราต้องหันกลับมามองบ้านเมืองของเรา กับผมลุงเชาว์ ณ เมืองคอน ในรายการเจาะประเด็นร้อนทาง Talk Podcast Thailand ครับ พี่น้องครับ เราใกล้จะเข้าสู่ปีใหม่ 2569 แล้วนะครับ อีกไม่กี่อึดใจเราก็จะนับถอยหลัง แต่ในขณะที่หลายๆ ครอบครัวกำลังวางแผนฉลองความสุข สนามการเมืองบ้านเรากลับยิ่งทวีความเข้มข้นขึ้นทุกขณะ มีคำถามหนึ่งที่ลุงอยากจะชวนพ่อแม่พี่น้องตั้งสติคิดกันอย่างจริงจัง เมื่อโลกมันหมุนเร็วซะจนเราต้องวิ่งไล่ตามแทบไม่ทัน เราจะเลือกคนขับรถที่คุ้นเคยกับเส้นทางเดิมๆ หรือจะเลือกคนที่อ่านแผนที่ดาวเทียม และคำนวณเส้นทางใหม่ๆ ได้แม่นยำ เรื่องนี้สำคัญมากครับ เพราะสนามเลือกตั้งใหญ่ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2569 กำลังจะมาถึง สำนักงาน กกต. เคาะระฆังให้ฤกษ์งามยามดีแล้วครับ พรรคการเมืองมากกว่า 50 พรรคทั่วประเทศ ส่งรายชื่อแม่ทัพและกองหนุนลงสนามรบทางการเมืองอย่างคึกคัก แต่ในบรรดาพรรคการเมืองทั้งหมด วันนี้ลุงเชาว์อยากจะขอเจาะลึกลงไปที่พรรคประชาธิปัตย์ หรือที่พี่น้องหลายๆ คนคุ้นเคยในนามพรรคพระแม่ธรณีบีบมวยผมครับ ทำไมถึงต้องเจาะพรรคนี้ ก็เพราะว่าในบรรดารายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี 3 ท่านของพรรคนี้ มันมีส่วนผสมที่น่าสนใจ ชวนให้เราต้องหยุดคิด เบอร์ 1 แน่นอนครับ คือคุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ หัวหน้าพรรค เบอร์ 2 คือคุณกรณ์ จาติกวานิช ซึ่งก็มีประสบการณ์ในวงการเศรษฐกิจการเมืองมาอย่างยาวนาน แต่คนที่ลุงเชาว์เห็นแล้วต้องเหลียวหลัง คือแคนดิเดตลำดับที่ 3 ครับ เธอคนนั้นคือ ดร.การดี เลียวไพโรจน์ หรือที่หลายๆ คนเรียกขานด้วยความคุ้นเคยว่า ดร.อ้อ ครับ พี่น้องครับ ชื่อชั้นของดร.อ้อในวงการการเมืองระดับชาติ อาจจะยังเป็นเรื่องที่คนทั่วไปอาจจะยังไม่คุ้นเคยมากนัก แต่ในวงการอนาคตศึกษาและเทคโนโลยี เธอคือตัวจริงเสียงจริงที่ไม่เป็นสองรองใครครับ ปัจจุบันเธออายุ 50 ปีพอดีในปีหน้า ซึ่งลุงเชาว์มองว่าเป็นวัยที่กำลังสุกงอมครับ ทั้งวุฒิภาวะ ประสบการณ์ชีวิต และความเฉียบคมทางความคิด ลองมองย้อนกลับไปที่ประวัติการศึกษาของเธอสักนิดนะครับ จบปริญญาตรีจากสถาบันเทคโนโลยีนานาชาติสิรินธร และได้รับทุนวิจัยอันทรงเกียรติ ไปศึกษาต่อระดับปริญญาโทและปริญญาเอกที่ University of Wisconsin Madison สหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำระดับโลก นี่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพและความมุ่งมั่นตั้งใจในระดับหัวกะทิเลยนะครับ เส้นทางอาชีพของเธอไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน หรือตำราวิชาการเพียงอย่างเดียว เธอเริ่มต้นจากการเป็นอาจารย์สอนวิชาวิศวกรรมอุตสาหกรรม และภาควิชาพาณิชยศาสตร์และบัญชี ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มาอย่างยาวนานกว่า 13 ปี การสอนในมหาวิทยาลัยชั้นนำแสดงว่าเธอต้องมีความรู้ ความเข้าใจที่ลึกซึ้ง และสามารถถ่ายทอดวิชาการให้กับคนรุ่นใหม่ได้อย่างเป็นอย่างดี แต่ที่ลุงเชาว่ามันเด็ดและพิเศษจริง ๆ คือประสบการณ์การทำงานที่ก้าวข้ามจากรั้วมหาวิทยาลัย สู่การเป็นผู้บริหารยุคใหม่ที่มองการไกลครับ เธอเคยดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ C ASEAN ที่นั่นเธอมีบทบาทในการสร้าง Ecosystem หรือระบบนิเวศที่เชื่อมโยงเทคโนโลยี นวัตกรรมในกลุ่มประเทศอาเซียน ลองคิดดูนะครับ การที่จะสร้างเครือข่ายและความร่วมมือระดับภูมิภาคแบบนี้ มันต้องใช้ทั้งวิสัยทัศน์ ความเข้าใจในบริบทของแต่ละประเทศ และความสามารถในการบริหารจัดการที่ยอดเยี่ยม ยิ่งไปกว่านั้น เธอเคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการผลักดันเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สู่การขยายผลระดับชาติ คำว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ แต่มันคือแนวคิดที่จะนำเอาความคิดสร้างสรรค์ วัฒนธรรม ภูมิปัญญา มาผสมผสานกับเทคโนโลยี เพื่อสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ แล้วบทบาทปัจจุบันของเธอ เธอคือประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายอนาคตศึกษา หรือ Chief Foresight Officer Future Tales by MQDC ลองนึกภาพตามนะครับ Foresight Officer มันคือตำแหน่งที่ต้องมองไปข้างหน้า มองว่าโลกในอีก 10 ปี 20 ปี 30 ปีข้างหน้าจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร อะไรจะเปลี่ยนแปลงไป อะไรคือโอกาส อะไรคือความท้าทาย เพื่อที่จะได้ออกแบบอนาคต ไม่ใช่รอให้ปัญหาบานปลาย แล้วค่อยไปแก้ไข ลุงเชามานั่งวิเคราะห์ดูนะ การที่พรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นพรรคเก่าแก่ มีประวัติศาสตร์ยาวนาน จะเลือกที่จะส่งดรการดี ซึ่งเป็นหญิงแกร่งสายเทคที่โดดเด่นในวงการธุรกิจ นวัตกรรม และอนาคต เข้ามาเป็นแคนดิเดตลำดับที่ 3 มันสะท้อนอะไรที่สำคัญมากครับ มันสะท้อนว่าการเมืองยุค 2569 ที่กำลังจะมาถึงนี้ มันไม่ใช่ยุคที่การพูดเก่ง หรือปราศรัยเร้าใจเพียงอย่างเดียว จะเพียงพอต่อการนำพาประเทศแล้วครับพี่น้อง ลองมองดูชีวิตประจำวันของเราสิครับ ปากท้องของพี่น้องตอนนี้มันผูกติดกับแอปพลิเคชันที่เราใช้สั่งอาหาร สั่งรถ มันผูกติดกับ AI ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน มันผูกติดกับสินทรัพย์ดิจิทัลที่เริ่มเข้ามามีบทบาทในระบบเศรษฐกิจ โลกมันเปลี่ยนไปเร็วมากจริง ๆ ครับ การที่มีผู้นำที่เข้าใจเรื่องเทคโนโลยีขั้นสูง หรือ Deep Tech มันเหมือนกับการที่เรามีเข็มทิศหรือระบบนำทาง GPS ที่แม่นยำ ที่จะช่วยพาประเทศชาติไปถูกทาง ไม่ใช่การขับรถไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ทิศทาง หรือขับวนอยู่แต่ในอ่างเดิมๆ ดร.อ้อ เธอเป็นเหมือนตัวแทนของโอกาสครับ โอกาสที่คนรุ่นใหม่จะได้มีพื้นที่แสดงศักยภาพ โอกาสที่เทคโนโลยีจะถูกนำมาใช้ในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำในสังคม ไม่ใช่แค่เครื่องมือสำหรับกลุ่มคนบางกลุ่ม หรือกลุ่มนายทุนเพียงเท่านั้น เหมือนที่เธอเคยเน้นย้ำอยู่เสมอว่า ต้องการสร้างประเทศไทยที่เสมอภาค และเปิดรับความหลากหลาย เมื่อกาลผัน โลกหมุนพลัน สุขทุกข์ท่วม เทคโนโลยีโถมทับโถมกระหน่ำ จะยืนหยัดเคียงคู่โลกตามกรรม หรือหลงล่ำดินแดนอื่นขมขื่นใจ พี่น้องครับ นี่ไม่ใช่แค่คำพูดสวยหรู แต่มันคือวิสัยทัศน์ที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับผู้นำประเทศในยุคปัจจุบัน การที่เธอมีประสบการณ์ในการร่วมก่อตั้งบริษัทคำปรึกษาด้านสินทรัพย์ดิจิทัล อย่างไอโครา การที่เธอผลักดันการเปลี่ยนแปลงและออกกฎหมายเกี่ยวกับเทคโนโลยีใหม่ๆ การที่เธอเป็น strategic futurist นี่ล้วนแสดงให้เห็นว่า เธอไม่ได้พูดเพียงแต่ตามกระแส แต่เธอคือผู้ที่นำกระแสและสร้างกระแสครับ ยิ่งไปกว่านั้น การที่เธอยังดำรงตำแหน่งกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิในหลายๆ หน่วยงานสำคัญ เช่น สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ ที่ปรึกษาด้าน Deep Tech Commercialization สถาบันวิทยาสิริเมธี และยังเป็นกรรมการบริษัทด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีในตลาดหลักทรัพย์ นี่คือเครื่องยืนยันว่า เธอคือผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ และได้รับการยอมรับในระดับสูงในวงการที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีของประเทศ สิ่งที่ลุงเชาว์มองเห็นคือการที่ประชาธิปัตย์ดึงดร.อ้อเข้ามาเป็นแคนดิเดต มันคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังประชาชนว่า พวกเขาต้องการจะปฏิวัติหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากพรรคการเมืองแบบเก่า ไปสู่พรรคการเมืองที่ทันสมัย ที่เข้าใจโลกอนาคต ที่พร้อมจะนำเทคโนโลยีมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม คำถามที่ตามมาก็คือ ประชาชนจะเชื่อมั่นในสัญญาณนี้มากน้อยแค่ไหน วิสัยทัศน์ด้านเทคโนโลยีของดร.อ้อจะสามารถเอาชนะใจผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ ยังคงให้ความสำคัญกับปัญหาปากท้องและเศรษฐกิจในปัจจุบันได้หรือไม่ หรือว่าการเสนอชื่อเธอเข้ามานี้ จะเป็นเพียงกลยุทธ์ทางการตลาดการเมือง เพื่อสร้างความน่าสนใจ แต่สุดท้ายแล้วอำนาจการตัดสินใจในพรรคอาจจะยังอยู่กับผู้เล่นหน้าเดิมหรือเปล่า พี่น้องครับ การเลือกตั้ง 2569 ที่จะมาถึงนี้ ไม่ใช่แค่การเลือกคนที่เรารัก หรือพรรคที่เราชอบเพียงเท่านั้น แต่มันคือการที่เรากำลังเลือกที่จะฝากอนาคตของลูกหลานของเรา ว่าเราจะเดินหน้าไปในทิศทางไหน เราจะเลือกผู้นำที่มองเห็นแค่วันพรุ่งนี้ หรือเราจะเลือกผู้นำที่สามารถมองเห็นและเตรียมพร้อมสำหรับอีก 20 ปีข้างหน้าได้หรือไม่ ดร.การดี เลียวไพโรจน์อาจจะเป็นไพ่ใบพิเศษที่พรรคเก่าแก่อย่างประชาธิปัตย์ได้ทิ้งลงมาบนกระดานเพื่อเดิมพันครั้งใหญ่ เพื่อต้องการจะบอกกับสังคมว่า พวกเขาพร้อมที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ยุคดิจิทัลอย่างแท้จริงแล้วหรือเปล่า หรือเพียงต้องการสร้างสีสัน อันนี้
พี่น้องประชาชนเท่านั้นที่จะเป็นคนตัดสินใจครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ลุงเชามั่นใจ คือประเทศไทยของเรามีคนเก่งๆ ที่มีความรู้ความสามารถ มีวิสัยทัศน์อยู่มากมายเหลือเกินครับ ขอเพียงแค่มีโอกาสได้เข้ามาทำงาน ได้เข้ามารับใช้บ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นใคร ไม่ว่ามาจากพรรคไหน ถ้าทำเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง ลุงเชาคนนี้ก็พร้อมที่จะเชียร์และสนับสนุนเต็มที่ครับ วันนี้เวลาของผมลุงเชา ณ เมืองคอน ในรายการเจาะประเด็นร้อนก็ได้หมดลงอีกเช่นเคยครับ หวังว่าเรื่องราวของการเปิดตัวดร.การดี เลียวไพโรจน์หรือหญิงแกร่งสายเทคคนนี้ จะเป็นข้อมูลอันเป็นประโยชน์ ให้พี่น้องได้นำไปขบคิด ไตร่ตรอง และใช้ประกอบการตัดสินใจ ก่อนที่เราจะก้าวเข้าคูหาในวันเลือกตั้งที่จะถึงนี้ เสียงจากคนคอนเพื่อคนไทยทุกคน เจาะให้ลึก พูดให้ชัด ฟังแล้วคิดเป็น เห็นทางเดินประเทศไทย สำหรับวันนี้ลาไปก่อน ขอให้พี่น้องทุกท่านมีความสุขกับช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะมาถึง และขอให้ปี 2569 เป็นปีที่ดีของประเทศไทยของเราทุกคนครับ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าครับ พ่อแม่พี่น้อง หากคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดแชร์ไปให้เพื่อนๆฟัง เพื่อไม่พลาดทุกประเด็นร้อน แล้วมาคอมเมนต์คุยกันนะครับ ว่าคุณคิดว่าการเมืองไทยยุคใหม่ ต้องการผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ด้านเทคโนโลยีมากแค่ไหน และดร.อ้อ การดี เลียวไพโรจน์ จะเป็นคำตอบสำหรับประเทศไทยในอนาคตได้หรือไม่ มาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับ
คนจริงไม่เมินเฉยเลย พูดให้ชัดเจนเป็นทางเดินประเทศไทย ฟังแล้วคิดเป็นเห็นทางเดินประเทศไทย